เตือนแล้วนะ อาหารห้าประเภทนี้ กินแล้วก่อมะเร็ง ไม่จำเป็นอย่ากินเด็ดขาดสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับโรคมะเร็งร้าย เพราะโรคมะเร็งคือสาเหตุของการเสียชีวิตในอันดับต้นๆของบ้านเราเลยก็ว่าได้ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่จะไปกระตุ้นให้เกิดโรคมะเร็งก็คืออาหาร นั่นเป็นเพราะว่าอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปในทุกๆวัน บางชนิดก็อาจจะมีสารพิษปนเปื้อนในปริมาณมาก จึงส่งผลทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบขึ้น และเมื่อกินไปนานๆก็จะเกิดการสะสม จนเป็นบ่อเกิดของโรคมะเร็งในที่สุด โดยเฉพาะอาหารจำพวกไขมันสูง ที่ผ่านความร้อนซ้ำๆเป็นเวลานานๆ ซึ่งอาหารเหล่านี้เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ รวมไปถึงพฤติกรรมในการเลือกกินอาหารที่ไม่ดีด้วย อย่างเช่นกินอาหารซ้ำๆ หรือกินอาหารที่ไม่สุก ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่จะไปกระตุ้นให้เกิดโรคมะเร็งได้เช่นกัน ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงมีอาหารห้าประเภทที่ควรเลี่ยง งดและลดปริมาณในการกินลง เพื่อไม่ให้ไปกระตุ้นจนเกิดเป็นโรคมะเร็งมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ ว่าแต่จะมีอาหารชนิดใดบ้างนั้น ตามไปเช็คกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง อาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูป โดยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ผู้คนมีความนิยมในการเลือกกินอาหารจำพวกอาหารแปรรูป และอาหารสำเร็จรูปกันมากขึ้น เพราะทั้งสะดวก กินง่าย รสชาติอร่อย และยังใช้เวลาน้อยในการทำด้วย แต่รู้หรือไม่คะว่าทุกคำที่กินอาหารจำพวกแปรรูป และกึ่งสำเร็จรูปเข้าไปนั้น ล้วนแต่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการสะสมโรคร้ายเข้าสู่ร่างกายโดยที่ไม่รู้เลยนะคะ ซึ่งอาหารจำพวกแปรรูปทั้งหลาย อย่างเช่น แฮม เบคอน ฮอทดอก ไส้กรอก กุนเชียง รวมถึงเนื้อสัตว์แปรรูปชนิดต่างๆ ซึ่งอาหารเหล่านี้มักจะมีความเสี่ยงในการใช้วัตถุกันเสีย หรือมักจะมีการใช้ดินประสิวเป็นส่วนประกอบด้วย ก็เพื่อที่จะช่วยถนอมเนื้อสัตว์ให้มีความน่ากิน ช่วยคงสภาพ พร้อมกับช่วยยับยั้งแบคทีเรียและกันบูด ซึ่งสารประกอบเหล่านี้ถ้าหากร่างกายได้รับในปริมาณมากๆ หรือได้รับติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ก็จะทำให้เกิดการสะสมและนำมาซึ่งโรคต่างๆในอนาคตได้ อีกทั้งสารจำพวกเหล่านี้ยังถือว่าเป็นสารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วย และไม่เพียงแค่นี้ เนื้อสัตว์ยังมีไขมันอิ่มตัวในปริมาณที่เยอะมากเช่นกัน เมื่อต้องนำไปปรุงในอุณหภูมิที่ร้อนจัด ก็สามารถที่จะทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง เอส ซี เอ ขึ้น ซึ่งสารก่อมะเร็งชนิดนี้ก็คือสารก่อมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งลำไส้ใหญ่ ดังนั้นอาหารจำพวกเนื้อแดง อาหารแปรรูปทั้งหลาย เป็นอาหารที่ควรลดปริมาณในการกินให้น้อยลง หรือถ้าเลี่ยงได้ก็จะดีต่อสุขภาพมากๆเลย แล้วให้หันมาเลือกทานเนื้อสัตว์สีขาวให้มากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้สารก่อมะเร็งต่างๆเข้าไปสะสมในร่างกาย จนนำมาซึ่งโรคร้ายต่างๆ โดยเฉพาะโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ สอง อาหารประเภทหมักดอง ซึ่งอาหารประเภทหมักดองจะมีปริมาณของเกลือที่เยอะมาก ถ้าหากกินอาหารที่ใส่เกลือในปริมาณมากๆ จะทำให้เสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้ อีกทั้งยังทำให้เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งหลอดอาหารด้วย นั่นเป็นเพราะว่าอาหารที่ใส่เกลือในปริมาณมากๆ หรืออาหารประเภทหมักดองนั้น เกลือเป็นสารโซเดียมคลอไรด์ เมื่อร่างกายได้รับในปริมาณที่มากเกินไป สารชนิดนี้ก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งในลำไส้ใหญ่โตไวขึ้น และเมื่อกินอาหารหมักดองบ่อยๆ ติดต่อกันเป็นเวลานานๆ จนเกิดการสะสมในร่างกาย ก็จะนำมาซึ่งโรคความดันโลหิตสูง โรคมะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งหลอดอาหารได้ และยังรวมไปถึงอาหารจำพวกปิ้งย่างและรมควันต่างๆ ซึ่งอาหารเหล่านี้จะต้องใช้ความร้อนสูง และความร้อนในระหว่างกระบวนการปิ้งย่าง หรือรมควันต่างๆนี้ จะก่อให้เกิดสารอะคริลาไมด์และอาจจะเกิดสารไพโรไลเซสจากการไหม้ของเนื้อสัตว์ด้วย ซึ่งสารตัวนี้เรียกได้ว่าร้ายแรงกว่าสารอะฟลาท็อกซิน หกถึงหนึ่งร้อย เท่าเลยทีเดียว ดังนั้นอาหารประเภทปิ้งย่างหรือรมควันทั้งหลาย เป็นอาหารที่ไม่ควรเลือกกินบ่อยๆนะคะ เพราะจะทำให้เสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งสูงมาก โดยเฉพาะอันตรายจากการปิ้งย่าง เพราะในระหว่างที่ทำการปิ้งย่าง น้ำจากการเผาไหม้ไขมันในเนื้อสัตว์ที่หยดลงไปที่ถ่านนั้น จะทำให้เกิดเป็นควันขึ้น ซึ่งควันจากการปิ้งย่างคือควันพิษชนิดเดียวกันกับควันรถหรือควันบุหรี่ และเมื่อลอยขึ้นมาติดกับเนื้อสัตว์ที่เรากินเข้าไป ถ้าหากกินในปริมาณมากๆ ร่างกายก็จะได้รับสารพิษจนเป็นต้นเหตุทำให้เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้ ทั้งเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งปอด และมะเร็งกระเพาะอาหาร ดังนั้นทุกครั้งที่กินอาหารปิ้งย่างต่างๆ แนะนำว่าควรนำส่วนที่เป็นไขมันออกก่อน ไม่ควรใช้ไฟที่ร้อนจนเกินไป และถ้าเลือกใช้เตาที่ไร้ควันได้จะดีที่สุดเลยนะคะ และที่สำคัญไม่ควรเลือกกินอาหารปิ้งย่างบ่อยจนเกินไป เพื่อเลี่ยงไม่ให้ร่างกายได้รับสารก่อมะเร็งนั่นเองค่ะ สาม อาหารประเภททอด ไม่ว่าจะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารทอด หรือมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบ ซึ่งอาหารเหล่านี้จะมีรสชาติที่อร่อย หลายๆท่านจึงมักจะเลือกกินอยู่บ่อยๆ แต่ก็ต้องระวังไว้หน่อยก็ดีนะคะ เพราะอาหารเหล่านี้ถ้าหากเลือกกินบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้เช่นกัน เพราะสืบเนื่องจากในมันฝรั่งทอด และอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ จะมีไขมันอิ่มตัว ไขมันทรานส์ และโซเดียมในปริมาณที่สูงมาก ถ้าหากกินในปริมาณมากๆ นอกจากจะทำให้เสี่ยงที่จะอ้วนได้ง่ายๆแล้ว ยังทำให้เสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้ด้วย และไม่เพียงแค่นี้ ในระหว่างกระบวนการทอดนั้น ซึ่งต้องใช้ความร้อนสูงในการทอด ยังก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งคริลาไมด์ที่มาจากน้ำมันที่เติมไฮโดรเจน ถ้าหากกินในปริมาณมากๆ ก็จะทำให้เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งระบบทางเดินอาหาร หรือถ้าหากสูดดมกลิ่นควันเข้าไปในระหว่างที่ทำการทอดมากๆ ก็จะทำให้เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งปอด และยังทำลายระบบประสาทด้วย ดังนั้นอาหารจำพวกทอด อาหารฟาสต์ฟู้ดและมันฝรั่งทอดต่างๆเหล่านี้ ถ้าเลี่ยงที่จะกินได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ทั้งไม่ต้องเสี่ยงอ้วน ไม่ต้องเสี่ยงเป็นความดันโลหิตสูง และไม่ต้องเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งระบบทางเดินอาหาร และโรคมะเร็งปอดอีกด้วยค่ะสี่ อาหารที่ใส่สีผสมอาหาร อาหารที่มีสีสันสดใสและดูน่าทานนั้น กลับเป็นอาหารที่อันตรายต่อสุขภาพ และแอบแฝงไปด้วยโรคมะเร็งเลยนะคะ เพราะสืบเนื่องจากอาหารที่มีสีสันสดใสน่ากิน มักจะมีการเติมสีผสมอาหารลงไปด้วย ซึ่งเราไม่แน่ใจได้เลยว่าสีที่ใช้ในการผสมอาหารต่างๆ ให้ดูน่ากินนี้ได้มาจากสีผสมอาหารจริงๆหรือไม่ เพราะบางครั้งพ่อค้าแม่ค้าบางราย อาจจะมีการใช้สีย้อมผ้าแทนการใช้สีผสมอาหารจริง เพราะมีต้นทุนที่ถูกกว่า แต่กลับลืมนึกถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อสุขภาพของคนกิน และเมื่อกินอาหารเหล่านี้เข้าไป ก็จะทำให้ร่างกายได้รับสารพิษต่างๆโดยที่ไม่รู้ตัว และยังทำให้เสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้อีกด้วย หรือสำหรับกรณีที่พ่อค้าและแม่ค้าได้ใช้สีผสมอาหารจริง แต่เลือกใช้สีผสมอาหารที่สังเคราะห์ทางเคมีลงไป เมื่อเรากินเข้าไปในปริมาณมากๆ ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพเช่นกัน เพราะสีผสมอาหารที่สังเคราะห์ทางเคมี อาจจะมีโลหะหนักอย่างเช่นตะกั่ว ปรอท สารหนูโครเมียม และสังกะสีรวมอยู่ด้วย เมื่อร่างกายได้รับเข้าไปก็จะเกิดการสะสมไว้ จนอาจจะนำมาซึ่งโรคร้ายอย่างโรคมะเร็งในอนาคตได้เช่นกัน ดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ดี ควรเลือกกินอาหารที่ไม่เติมแต่งสีสันจะดีกว่านะคะกินอาหารที่มีสีสันตามธรรมชาติ และไม่มีสีที่ฉูดฉาดมากจนผิดปกติ แค่นี้ก็จะกินอาหารได้อย่างอร่อยและปลอดภัยแล้วล่ะค่ะ ห้า น้ำอัดลม สำหรับน้ำอัดลมถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยคลายความเหนื่อยล้าได้ดีมากๆ แต่ก็ไม่ควรเลือกดื่มในปริมาณมากๆ หรือดื่มบ่อยจนเกินไปนะคะ เพราะน้ำอัดลมจะประกอบไปด้วยก๊าซคาร์บอนิก และน้ำตาลในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่จะก่อให้เกิดโรคอ้วนเลยนะคะ ซึ่งโรคอ้วนถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพมากๆ โดยเฉพาะคุณผู้หญิง เพราะโรคอ้วนจะทำให้คุณผู้หญิงผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนมากขึ้นซึ่งฮอร์โมนชนิดนี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้เซลล์เนื้อเยื่อเต้านมเกิดการแบ่งตัวเพิ่มมากขึ้น และทำให้เจริญเติบโตผิดปกติด้วย และเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายไม่สามารถที่จะควบคุมการเจริญเติบโตที่ผิดปกตินี้ได้ เซลล์ต่างๆเหล่านั้นก็อาจจะกลายเป็นมะเร็งร้ายได้ ดังนั้นการดื่มน้ำอัดลมในปริมาณมากๆ หรือดื่มเป็นประจำทุกวัน จะทำให้เสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งเต้านมมากขึ้นนะคะ และยังรวมไปถึงการดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ซึ่งถ้าหากดื่มในปริมาณมากๆ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดหัวใจวาย และเส้นเลือดในสมองแตกได้เช่นกัน อีกทั้งการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากๆ ยังเป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรคมะเร็งร้ายนะคะ โดยเฉพาะมะเร็งช่องปาก มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม และมะเร็งกระเพาะอาหาร ดังนั้นควรเลี่ยงการดื่มน้ำอัดลม และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด แค่นี้ก็จะมีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรคต่างๆได้แล้ว โดยเฉพาะโรคมะเร็งค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ